ออกจากเกาะสมารตราเลยคือมีอะไรให้เราทำหลายอย่างมากโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้แพนของเราวันแพนของเราอันดับแรกเลยเราจะข้ามเรือไปฝั่งปราบัตเพื่อที่จะไปซื้อตั๋วรถบัสในวันพรุ่งนี้กัน <c oughs> ของวันพรุ่งนี้กันก็ตอนนี้เป็นเวลาเกือบเที่ยงแล้วยังไม่ได้เริ่มวันเลย โอเคเดี๋ยวดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างนะจ๊ะไปลุลยโอเค ไ,ได้ตั๋วมาแล้วตั๋วอยู่ที่รวมมอเตอร์ไซค์แล้วนะ2อง0 0ื่นสรูเปียแล้วดด้านบนของเรือเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูเอ่อขึ้นไปดูเรือลำนี้กันดีกว่าเรือลำค่อนข้างใหญ่นะเ่าที่เห็นก็จะมีรถ ดูแบบดูสะอาดดูสะอาดกว่าดูกว้างดูใหญ่ um ha, here i can get the ticket to padang from here okay so i'll ask for tomorrow for tomorrow yes what time do you have for tomorrow sir what, what time for tomorrow six six yeah. Evening or? Evening. evening. okay. Only one time, yeah? Yeah. Okay. Only one bus to Okay. Write your name here. Okay. My name? Yes. Where are you from? I'm from Thailand. Thailand? Yes. Anything else? Okay. 300. Yeah. You think how, how long? How many from hours? Here? Mm -hmm. Fifteen hours. How about fifteen to eighteen hours. Woohoo, okay. Is that is that the butt is comfortable? Yeah. Sure. <laughs> okay, okay. I trust you. you have um drink have drink sorry have drink pineapple drink yeah okay sure. okay can i have uh, one pineapple juice yeah, okay drink here Do you want some i uh, put some sugar or no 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 sugar please just pure a pineapple yes okay. thank you you have um orange as well like no only pineapple and, and Okay, just carrot. Oh, pineapple and carrot, please. Oh, can mix? mix. Yes. Okay. Yeah, yeah, okay. okay. Thank you. Oh, I thought you're local people. Yeah, I look like, yeah. <laughs> my face, my skin, yeah. Where are yeah. you yeah. from? I'm from Thailand. Oh, no wonder. <laughs> right. Yeah, we are yeah, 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 that's right. <laughs> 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 oh, we just drove to and found this cute ยากแล้วก็ดื้น้ำสับประรดทังพรางเดี๋ยวหลังจากเนี้ยเราน่าจะกลับไปที่เกาะสมโซีกันแล้วก็ไปขับรถดูอีกฝั่งนึงเดีฝั่งที่เรายังไม่ได้ไปดูนะอีกฝั่งนึงเพราะว่าเมื่อวานนี้เราเราไปฝั่งที่นี่ไปแล้วเหลืออีกฝั่งนึงโอเคเดี๋ยวขอนั่งจิบน้ำสับประรดก่อนนะจ๊ะ ปลาที่เราอยากกินคือบ right? we e <Columbus> ่น <serv> ว <ie chatting> right. ่าอยากจะกินปลามาตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมแล้ววันนี้ก็ได้กินแล้วตรงที่ที่เรานั่งพักจิบน้ำสับปะรดนั่นแหละจ้ะพี่เขามีพอดีเราก็เลยสั่งมาแบบนี้อันนี้มีผักน่าจะมีอู้ยก็คือปลาที่มาจากทะเลสาบนั่นแหละ ที่เขาบอกมาว่าเขาไปซื้อมาเมื่อเช้านี้เองเามากินกันดีกว่าอ เลยแกงส้มแกงส้มแกงเหลืองอย่างนั้นเลยแต่ไม่ได้แบบรสจัดขนาดนั้นนะแต่ประมาณแบบแกงส้มแกงเหลืองภาคใต้อะอย่างนั้นเลยจริงๆริง how to call this food Arsik, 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 yeah, arsik. Oh, A-R-S-I-K. Arsik, arsik, arsik. Mm. So if you come oh, like to it. to to Lake Toba, uh, this area we call uh, Batak people. Uh huh. Yeah. Mm -hmm. uh, this food very common ah. we cook here okay call RC. okay now I'm, I'm eat your traditional food yeah. you are batak yeah yeah okay wow okay oh, that's really good <laughs> i like yeah, it yeah, i like yeah. it <laughs> yeah not too spicy i like it yeah because Perfect. i know you don't like spicy <laughs> yeah I, I do like spicy but like not too <laughs> not much really yeah yeah yeah, yeah. Mm. <laughs> thank you Really <Very> good <laughs> Enak. Yeah, yeah. Hmm. Us. Where do you get this? Uh, in the uh, <laughs> that guy from uh, in um when hotel gave to me. You the police, you just, you just give the yeah, take don't it, take it, me, it. take the motorbike. <laughs> <laughs> All right. See you. Thank you so much. Bye bye. love เดินทางกลับไปที่เกาะสมุทรีนะจ๊ะแต่ดูตอนนี้ที่ฝนตกอืมขากลับฝนตกอ่ะจะได้ไปไหนต่อไหมตรงนั้นกำลังคิดว่าจะไปน้ำตกแต่เดี๋ยวถ้าฝั่งนู้นฝนไม่ตกเราจะไปกันแนะว่าถ้าฝนตกเราอาจจะ อาจจะพักแป๊บหนึ่งวันนี้รู้สึกเหนื่อยๆไงไม่รู้อาจจะเป็นเพราะาประจําเดินมาหรือเปล่าตรงที่เราเห็นอยู่นี่ก็เป็นด้านในของเรือตอนขามาเราไม่ได้เข้ามานั่งข้าในมีแอร์ด้วยอะลงนี้เข้ามานั่งเป็นแต่ตอนขามาก็ดีมี มีบาร์ขายขานมขายน้ำขายเครื่องดื่มเหมือนข้างนอกเลยแต่เหมือนกับว่าข้างในเขาห้ามสูบบุหรี่ตรงนี้เขามานั่งแต่ครั้งแรกเลย รามาเดินตลาดดีกันดีกว่าดูใน Google Map แล้วเขาน่าจะปิดตอนประมาณทุ่มหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องรีบไปดูน้ำตกก่อนมาเลยไม่จอดถ่ายไม่ได้จริงอันเนี้ยดู ขอญาตจอดแบบนึงเลยทะเลสาบแห่งนี้จำเป็นต้องสวยทุกที่ไหมคะข้าขอถามหน่อย โอ้เกินไปแล้วป่ะเราไปกันต่อเราไปกันต่อเราไปกันต่อเรามีจุดหมายเรามีจุดหมายเราจะพยายามไม่กลับดึกเพราะว่าเมื่อวานนี้น่ากลัวมากโอเคไป ที่อยู่ติดกับถนนเลยตอนขี่ลงมาคือแบบเห็นน้ำตกเลยสวยมาก นี้เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนตรงโน้นกันดีกว่าว้าวเราพยายามจะดื่มดำ่ำอุย้ยตอนแรกคิดว่าไม่ได้แบบจะสวยอะไรขนาดนี้หเห็นในรูปที่ใน Google แแบบแบบดูเฉยๆดูธรรมดามากเลยแต่ตรงนี้มีบันไดให้ขึ้นด้วยเราจะขึ้นไปข้างบนกันไม่รู้ว่าขึ้นไปได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าดูจาก นี่พื้นเป็นเป็น,ปนไม่ได้เป็นพื้นปูนอ่ะเป็นพื้นแบบพื้นดินดินอ่ะดูก่อนนะถึงแล้วตรงนี้เย็นมากเลยช่ำอ้โอโอ้โอ โบาเป็นที่ที่ทุกคนควรจะมาเป็นที่ที่ทุกคนควรจะมาใช้เวลาสักสองสาคืนเป็นที่ที่ไม่ได้มายากขนาดนั้นถ้าสมมติว่าบินมาจากไทยก็มาลงที่เมดันแล้วก็นั่งรถต่อมากพระมันใช้เวลาประมาณ6ชั่วโมงแล้วเห็นทั้งธรรมชาติแบบนี้เห็นทั้งภูเขาเห็นทั้งน้ำตก มันไม่ได้มีแค่น้าตกนี้นะม,นมีน้าตกอื่นด้วยแต่คือเราด้วยความที่เราไม่มีเวลาไงและอีกอย่างหนึ่งอ่ะผู้คนที่เนี่ใจดีมากบอกเลยว่าตั้งแต่แลนมาถึงอออาเจบันดาอาเจอ่ะก็ะคือตั้งแต่ตอนนั้นจนกระทั่งตอนเนี้ยครึ่งเดือนแล้วอะ่ะเจอแต่คนดีอะ่ะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนโชคดีหรือว่าจริงๆแล้วที่เนี่ยมีแต่คนดีมีแต่คนมีน้ำใจกันแน่ก็ไม่รู้ ัูแบบเมื่อกี้จอนอยู่บนเรือนั่งคิดว่าถ้าวันหนึ่งเราจะต้องไปเกาะอ,อื่นเราจะเจอคนดีๆแบบนี้บนเกาะสมาตรตาหรือเปล่าอยากไปจากที่นี่เลยอะอ่ะแต่ยังไงทิปมันก็ต้องดำเนินต่อไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวเราก็กลับมาใหม่ ถึงตลาดแล้วน่าจะมาทันอยู่เขายังไม่เก็บไม่ได้อะไรเปดู okay,

I'm from Thailand. Yeah. What's your YouTube? Wow. Sarangio. t h a t that's Korean. That's Korean. That's not Thai. บ Yeah. Yeah. Have a good one. ขอบ่าขาบอกว่านั่มมานไมา่ใาข่ปาาที่เขาไปเอามาจากทะเลสาบตรงี ้าตามันคล้ายๆปลาทูเลยเนาะโอเคเดี๋ยวเราเดินไปข้างในกันอีกเหมือนตลาดข้างในเขาก็เริ่มจะเก็บกันแล้วแหละเพราะว่าเขาน่าจะปิดประมาณหนึ่งทุ่ม,มเริ่มเก็บกันแล้ว กำลังคิดว่าจะก,กินขนมอาจจะเดินหาขนมหาขนมแถวนี้กินแต่แลดูเหมือนจะไม่มีขนมให้กินโอ้ยมาแรงเข้าตาตอนขี่รถกลับมาเหมือนจะไม่มีขนมให้กินนะ่ะมีแต่ผลไม้อ่ะเดี๋ยวขอเดินดูเรื่อยๆก่อนอตรงนี้ด้วย โต oh รงนี้เป็นเรือ,อรแล้วก็ตรงนี้เป็นไก่ เพราะว่ามันจะหกโมงแล้วตลาดก็เพราว่ามันจะหกโมงแล้วตลาดก็น่าจะจะวายแล้วเราเราเริ่มวันกันช้าไปจริงๆนะขอโทษด้วยโอเคเดี๋ยวขอเดินดูแถวนี้แป๊บหนึ่งว่ามีขนมกินหรือเปล่าอยากกินขนมเดินมาอีกหน่อยตรงนี้ก็จะแบบ เหมือนเป็นงานฝีมือเหรอแทนเนี่ยอืเว่นตาด้วยนี่คืออะไรอ่ะ <c ười> เข็มขัดเหรอ เป็นแบบเป็นผ้าเป็นผ้าผูกคอเป็นผ้าแบบผ้าสบายอะไรอย่างเงี้ยป่าเออวันนี้สังเกตได้ว่านนคนมาเที่ยวในบนเกาะก,กันเยอะนะน่าจะเป็นเพราะว่ามันเป็นวีเกนแล้วก็คนจากจากเมืองอื่นๆหรือจากที่ไหนนยะเขาก็เลยมามาเที่ยวมาฮอลิเด์กันที่นี่

Hi, um, well, is it inside coconut? Yeah. How much per one? Okay, I have this. Can I have one of this? And what is this? Okay, I try whatever I try one one one. Yes and uh, what is it inside? What is inside? Chocolate. Chocolate. Same, same. Soft chocolate. Our chocolate. Ah, banana chocolate one. Okay. So let me try three first. One, Yes, sir. Oh, อันนี้อันละอันนี้อัลละสองพรูเบียแล้วก็<ม>ยูมอาจะบางมานยที่นีอบางนานูมอมาจบนางน,น,นั้นนี่่เนียเมากอากีสุงขนาดันาะ่ามนอา้ เสียงทั้งหมดสี่ชิ้นจริงๆฉันสั่งไปแค่สามแหละแต่ไม่เป็นไรทั้งหมดสี่ชิ้นแปดพันทั้งหมดชิ้นละสองพันรูปเดียวอันนี้เหมือนข้างในมันเป็นแบบแป้งแป้เป็นไส้อะไรคล้ายๆเป็นไส้ผักกับ กับพริกกับเครื่องเทศหน้าคลไมคล้ายแบบเครื่องแกงอะไรประมาณนี้นี่อยากลองกินอันนี้มากกว่าบอกว่าข้างในเป็นมะพร้าว

อืมอืมอันนี้อร่อยอยู่อร่อยเพราะว่าเป็นกล้วยแหละแล้วก็คือแป้งก็จะหนาๆห,หน่อยเอออย่าไปแบบคาดหวังกับขนมราคาประมาณนี้นะอืมอืม ว่าเป็นกล้วยหน้าเป็นกล้วยไข่อยู่ข้างใน,นส่วนอันนี้อันนี้เป็นช็อกโกแลตจ้ะช็อกโกแลตเฉย ปราต้องโกซากะเป๋าอ <i lawsuit> ่ะไอตัวที่มันเป็นซาลาปเปากลมๆอ่ะแล้วก็สอดใสด้วยช็อกโกแลตอย่างนั้นเลยอันนี้ดีสุดอันนี้ดีสุดโอ้ยหายยากอ่ะโอเคยังไงวันนี้ก็คงจะจบไปเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะสนุกแล้วก็เอนจอยกับทริปในวันนี้ของเรามันจริงวันนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่ว่าเพราะว่าแบบอาจจะเป็นเพราะว่าเราเริ่มวันช้าแล้วก็เราเหนือ่อยเหนือด้วยวันนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมกันเาจนจบนะคะหวังว่าคงจะสนุกกันเดี๋ยวยังไงก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะว่าอ P หน้าเราจะไปไหนกันสำหรับ E p นี้ไปก่อนจ้า สุกวันนี้คนเยอะไปหน่อยคนเดียว